สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน เบิ่งพ่อใหญ่สิไปห่อบักม่วงเด้อจ้ะเด้อ
สวัสดีครับ สิไปห่อมะม่วง
ทำไมดำแท้ มืดแท้ จะมาห่อมะม่วงพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สิห่อมะม่วง นี่ลูกนี่ทำไมไม่ห่อนี่ นี่เป็นกอง เป็นกอง ป๊าดพี่
อันนี้ที่เราแตกไม่หน่อยเนาะ
มันแตกดอก ห่อเลย ห่อเลย ห่อเลย
อันนี้หัวมันลีไม่กล้าห่อ
ไม่ดี ห่อเลย อันนี้อยู่ ดูพ่อใหญ่ห่อมะม่วง ห่อมะม่วง จะห่อมะม่วง ต้นน้อยๆ ได้ยางดกเลยนี่ ห่อมะม่วงมากินจ้าพี่น้องจ้า ของพี่พ่วงนี่นะ สอง สี่ หก ลูกเนาะ มาฟังนี่ มานี่ครับ
เอาหนึ่งก่อน
ห่อตัวนั้นก็ได้ไป ต้นนะ ต้นน้อยๆ ยางดกเลยนี่ ต้นนี้ห่ออยู่ ต้นนี้ไม่ห่อเพราะมันเงาะ ก็ตัวเถอะ อันนี้แหละทำไมไม่ห่อพี่ข้างนี้ ปาดพี่ น้องเอ้ย ยางดกเลยจ้ะ ดกคัก ดกแน่ ดกโพดโพ บักม่วงบักแต บักม่วง ไม่ซื้อถุงให้ไหม
บ่ ถือก็ได้
ซื้อเองใช่ไหม ถ้าไม่เอาทางนี้ก่อนแล้ว ทางที่มันโล่งนี่นะนี่ เจ้าก็อะไร
ม่วงคาฟัน ไม่เอาไม้มาค้ำบ่
ลูกใหญ่ อันนี้ โอ้ย อันนี้นอนขี้ใส่เลยเด้นี่
ขี้อย่าง
ได้อยู่ ใส่ไปเลย ได้อยู่ โอ้ย ฮ้อนนี่ นั่งก่อน ขอนั่งก่อน
ติดทิ้งซะนี่
บ่ สิเอาไปกินอยู่ ไปนี่แหละ ต้องไปติดทิ้งทำไมล่ะ ถุงห่อทุกใบผ่านการฆ่าเชื้ออย่างดีเนาะ เอาไว้เท่าไหร่ ไว้ 40 เด้
50
เอาไว้ 50 เอาไว้ 50 ลูกพี่น้องเอ้ย นี่ เออ นี่ลูก นี่ลูก นี่กำลังสิใหญ่นี่ ไป มันพ่อใหญ่ห่อมะม่วง ไปขาว เออ
ลูกมันก็งามเด้
งาม ใส่ไปโลด มันเว้นใหญ่ทั้งนั้นล่ะนะ มื้อนั้นห่อไว้ พอดีหมามากัด พี่น้องเอ้ย หมากัดไป เฮ้ย อย่าเคลียร์ไอ้ขาว หนีเถอะ อย่ามาขวดอีกแหละ ขวดใต้เอ็นต้นมะม่วงอีกแหละ หมาก็ได้ โอ้ย ฮ้อนเด้
โอ้ อันนี้มันผ่าปะตะนินดินเนาะ
อันใด เออ เอาไปขาม เอาไปดีได้ๆ ห่อฝั่งนี้มันจังบ่นี่ เออ มันจังไอ้ ผ่านมาแต่ฝั่งนั้น เพราะว่ามันจังไอ้นั่นน่ะ มันจังบ่ขาด บ่หักลงนะ บ่ขาดลง
ผ่าดไว้
มันรกหลายติ โอ้ย อย่าไปเก็บใบมันออกติล่ะ เดี๋ยวก็อันนี้เด้นั่นน่ะ มันฮ้อนนะ
ไม่เห็น
โอ้ย ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย
สิได้กินหลายหน่อยอยู่
กินหลายปีนี้นะ รกคักอีหลี นั่งห่อเลยเนาะ
โอ้ย พวกเรา
อันนั้นมันสิใหญ่ไปหนาพุ้น มันยังสิใหญ่อยู่พุ้น มันยังสิใหญ่อีกพุ้นนี่ นี่เนี่ย ปอกนี่สิใหญ่ไปหนา เพราะหั้นแต่ละเนาะ อยู่ได้แค่แต่นี่ พุ้นพี่น้องเอ้ย ความดกของเพิ่นน่ะ หักเบิดเพิ่นเนี่ยนะ ให้ใส่เบิ่งเด้อ ความดกของเพิ่นน่ะ กิ่งหนึ่งหกลูกเจ็ดลูกอะ เนาะ เห็นบ่ เพิ่นปลูกนี่พี่น้องเอ้ย มันพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่ห่อบักม่วง มานั่งดูพ่อใหญ่ อันนี้นะว่าเฝ้าพ่อใหญ่อันนี้นะ
โอ้ย ไม่ได้มาขับเนาะนี่เนาะ
โอ้ย ถ้าโอ้ยนั่งยังยองบ่ได้นะ ปวดขา
โอ้ ฝั่งลูกใหญ่ดิ สองลูก
ใหญ่กันยังวะ มันกงลงอยู่
ใส่ลูกใหญ่ก็มา
ไปใส่ฝั่งนั้นไปอ่ะ
อันนั้นพวงใหญ่ไหวเว้ย
ใส่ไปโลดเนี่ย ใส่แต่ลูกใหญ่ๆมันเนี่ย โอ้ พวงใหญ่ๆเว้ยนี่ ใส่พวงนี้ก่อน เออ ใส่พวงนี้ก่อนพ่อใหญ่
ใส่สองหน่วยก่อน
เออ ใส่ไงก็ได้ ไป พวงใหญ่คักอันนี้ สอง สี่ หก สอง สี่ หก เจ็ดลูกพวงนี้ พวงนี้เจ็ดลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจ้ะ เจ็ดลูกพวง มึงพ่อใหญ่ห่อบักม่วงจ้ะพี่น้องจ้า
ไม่ใช่หัก ไม่กินกิน
ความดกของเพิ่นปีนี้ดกคักเนาะ ปีนี้ได้กินได้ดีต้นนี่ ปีที่แล้วบ่ค่อยได้กินเด้ต้นนี่ กินแต่ต้นน้อยต้นนี่
นี่มันพวงใหญ่ไว้เว้ย
ใส่โดดใส่ทีละอัน อันน้อยบ่ต้องเด้จ้า เอา โอ้ย มันบ่ทันใหญ่พ่อใหญ่เอ้ย ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงก็บ่เฮ็ด มาเฮ็ดยามกลางเว็นแหมเนาะ โอ้ย ฮ้อน ซักผ้าพร้อม ผู้ใดเหื่อบ่แม่นย่างตายพี่น้องเอ้ย บอกชวนเฮ็ดยามมื้อแลงก็ว่ายามมื้อเช้า
เอา ตอนแลงก็ร้อนคือกัน
โอ้ย บ่ฮ้อนดอกพ่อ ขี้ตะเว็นตกดินดอกพ่อเอ้ย
ลมมาทางนี้เนาะ ตัวสิตอนนี้แหละ
ขยัน ลมมันมาทางนี้ดีแต่พอมันมาทางนั้นแม่นเนาะ
ขยันตอนไหนทำตอนนั้น
ฮ้อนแม่นเนาะ ฮ้องใส่พ่อใหญ่เมื่อกี้พี่น้องเอ้ย เด็ดออกมาหน่วยมันหน่อยๆ นึง
อย่างสองสามหน่วยไว้ก่อน โอ้ย
ใส่ไปเลย ให้มันเดี่ยวไปเลย
บ่จะห่อทั้งหน่วยใหญ่ก่อน
เอามา สิห่อเองมา จนมันเฮ็ดให้มันเดี่ยวมือแล้วก็เดี่ยวไป สิมาหาไปหม่องเดือยอยู่ หน่วยมันใหญ่มันใหญ่พี่น้องเอ้ย สะออนคักอีหลี แนวห่อนี่บ่แม่นถูกเด้พี่น้องจ๋า 3 บาทพุ้นเด้นี่ 3 บาทเด้นี่พี่น้องนี่ ถุงยางห่อ ถุงห่อนี่ กระดาษห่อนี่ 3 บาทเด้นะ ตั้งแต่ละอัน ตัวพ่อใหญ่เด็ดไว้ สองอันนี้คือบ่ห่อนี่ นี่ สองอันในรางคือบ่ห่อพอ
บ่ได้เรื่อง ไม่เขาบ่ได้เรื่อง
แต่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแพรวาซอยพ่อใหญ่อันห่ออันสองสามสี่ลูกก่อนเด้อจ้ะเด้อ แป๊บหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนะจ๊ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ซอยห่อเลยพี่น้องจ๋า ซอยห่อเลยเด้อ สินับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 อันที่แพรวานับ 18 18 หน่วยที่แพรวานับ โอ้ย หลายพี่น้องเอ้ย หลายคักปีนี้นะ ไล่ ไล่ ห่อไปเลย ห่อโลด ห่อโลด บ่เป็นหยังดอก ห่อโลด บ่เป็นหยังดอก ห่อโลด
อันนี้มันเซ่สักเซ่สัก
อันนี้ต้นนี้จ้ะพี่น้อง อันนั้นต้นนั้นเด้อพ่อ ห่อทันเบิดเด้ เดี๋ยวไปซื้อมาอีกพี่น้องจ๋า นั่นน่ะ ต้นน้อยๆ ย่างดกเลย ต้น 2 ปีปีนี้เนาะ ซื้อมาปีแรกก็ได้กินเลยเนาะ มาสิห่อเอา
กว่าขาดนี่
เอานี่มานี่สิห่อเอง ถือกล้องให้นี่ฮะ เดี๋ยวสต็อป ห่อแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่พอจ้ะ ต้นน้อยนี่บ่พอจ้ะนี่ ยังพี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ยังอยู่นี่เป็นปัวอยู่นี่ นี่ยังอยู่นี่ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วจ้ะ แต่ว่าต้นที่แพรวาห่อซอยพ่อใหญ่นี่ ก็ยังอยู่เล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสิไปซื้อมาเพิ่มอีกจ้ะนี่ แต่ลูกน้อยๆ เอาไว้ก่อนจ้ะ ให้เป็นสีใหญ่ๆ เนาะ จ้ะ ห่อแล้วจ้ะ กับพ่อใหญ่เมื่อกี้ ห่อบักม่วงมากินเนาะจ้ะเนาะ ดกคักปีนี้ต้นนี้นะ ดกคัก ดกคักอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า กิ่งจนย้อย ย้ำยางเลยพ่อ พ่อ ความดกของเพิ่นน่ะ นี่จ้ะ ต้นนั่นจ้ะ ต้นนี้บ่ค่อยดกปานใดจ้ะ ต้นนี้ปีนี้บ่ดกปานใดจ้ะ แต่ว่าต้นนี้บ่ดกปานใดจ้ะ แต่ว่าก็หลายอยู่เด้จ้ะ บ่ดกก็ได้เนาะ เตรียมอยู่จ้ะ บ่ทันได้ซื้อมาอีกจัก 10 กว่าถุงพุ้นล่ะจ้ะ จัก 20 แล้วมาไว้เผื่อจ้ะ ลูกนี่ก็บ่ทันได้ห่อนี่ นี่ลูกนี่ก็บ่ทันได้ห่อพี่น้อง อันห่อไว้พอดีอัน ไอ้เจ้าม่อมด้วยหยังนี่ล่ะมา ไอ้กัดมุนเบิดจ้ะ จากคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า